สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆชาว
ก็ Socialcam
Socialcam วันนี้อยู่กับพี่แจ็คนะคะ
ใช่ที่ร้าน Phoenix Hair Studio นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมของเราคืออะไร
อืม
ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจสสิก้าค่ะ
เออ
วันนี้โปรโมชั่นคืออะไรคะ
ตัดผมแถมผู้ชายค่ะ
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
แถมลูกสี่ด้วยค่ะจุดนี้
เออ
อย่าไปแซวลูกค้าสิ
เออ
โปรโมชั่นของเราคือตัดผมกับพี่แจ็คแล้วจะได้พี่แจ็คเป็นเมียฟรีค่ะ
เลิศมาเอาพี่ไปหน่อยพี่ยังไม่มีผัว
อย่านะคะ ไอคลิปนี้ต้องกดไลค์เยอะๆนะคะหันกล้อง
อืม
เอาไหมเดี๋ยวก่อน
มาทางนี้สิคะหันกล้องมาทางนี้
ถ้าไม่กดไลค์พี่แจ็ค unfriend ทันที
เอ
ถูกต้อง
ค่ะ
อ
ค่ะและถ้าเพจนี้นะคะมีคนกดไลค์น้อยนะคะพี่แจ็คจะปิดร้านทันทีค่ะ
แล้วก็พี่แจ็คก็จะ
เออ
unfriend ตัวเองค่ะ
เออ
โอ้ยโดนกัด
เออ
เซเลบริตี้อะไรนะเขาเรียกเซเลบริตี้ออนไลน์ใช่ไหม
เออพี่แจ๊คครับมีลูกค้าอยากรู้ว่าปีใหม่พี่แจ๊คปิดหรือเปล่าครับ
ไม่ปิดค่ะ มีผัวเมื่อไหร่ปิดเลยกิจการ
อืม
แต่ไม่มีไง
เออ
ส่องไปนิดนึงนะคะทำไมคนเยอะแยะ
ให้ดูบรรยากาศนะคะวันนี้ไม่ได้แลกไม่ได้ลดไม่ได้แลกไม่ได้แจกไม่ได้แถมแต่ว่า
อ๋อ
ปีใหม่
เยอะมาก
ทุกคนก็อยาก
อืม
น้องหญิงพาไปข้างล่างหน่อยลูก
สวย ไปดูให้นนนี่พาไปดูข้างล่างนะคะไปนนนี่ไปทัวร์กันเร็วกัน
พี่สาวอยู่
อ่ะ
ครับ
ไกลๆที่โน่นแล้วพี่สาวหันมาทางนี้หน่อย
ตาย
โอ้
นี่แพน
ตายตาย
ย
มากว้างๆ
อ่ะจากกล้องเวิร์กพอยต์
dolly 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 ลงมา
เห็นไหมคะไม่มีแม้แต่กระทั่งที่ยืนค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องมาแล้วใช่ไหมครับพี่แจ๊ควันนี้
คนเยอะไม่ต้องมาแล้วปิดไม่ใช่มาได้เดี๋ยวรถนี้ก็ไปแล้ว
อ๋อ โอเค
มาไปดูข้างล่างไปดูข้างล่าง
ไปเลยตามไปเลย
มาแล้วนี่
ไปแล้วผู้ช่วยพิธีกร
อ่ะ
คู่
พี่แจ็คกะลีน
เอาพี่แจ๊คกะลีนมาเร็ว เราต้องตามทัวร์กันนิดนึงนะคะ
ไปแล้วอันนี้เราอยู่นี่ บ้านไทยใช่ไหมคะ Inspiration ตรงนี้
อ๋อ นี่ค่ะ
โอ้โห น้ำเยอะมาก
เอา ผ้าห่มเก็บไปแล้วเหรอ
ผ้าห่มมากระซิบเปลี่ยนแล้ว
อ๋อโอเค
ถ้าใครจะใจดีนะคะจะบริจาคเป็นผ้าห่ม แบบ
กันหนาว
ผ้าห่มช้างก็ได้ค่ะ
กันหนาวใช่
สีเขียว
ถูกต้องนะคะ
บริจาคมาทางภาคนี้ออกนะคะ
เพราะว่าร้านเราเนี่ยก็มีน้องๆผู้ประสบภัยหนาวเยอะมากตอนนี้ก็เลยเอาช้างมาให้ก่อนแปะซีดีมาเรียบร้อย
หนาว โอ้โหร้องไอ
มาดูทางนี้ค่ะ โอ้โห สีผมลูกค้าคนนี้จะต้องแซ่บมากแน่ๆดูสิคะ
ตาย
เนี่ยเขาทำสีอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นจะทำเป็น ombre ค่ะ ombre
ออมเบร
เป็นสีสอง
ออม
สี
ออมเบล
อ๋อ
คล้ายๆอ่อมหมู
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วก็คล้ายๆอะไรอีกดีล่ะ
ตัวนี้
โอ้โห
โอ้โหแล้วคนนั้นล่ะคนนั้นล่ะคะ
เออ
อันนี้เป็นสีบรอนซ์
สีบรอนซ์เลย
สีบอล
โอ้โหก็
ปีหน้าไงฟีฟ่าคัพอะ2014อะ
โอ้ยฟุตบอลโลก
โอ้ย
อ๋อเหรอ
นี่
คนกวาดพื้นยังหลอกขนาดนี้นะ
โอ้โหเห็นไหม
มีคนทำสีผมเยอะมากเลยอ่ะนี่มันแบบ season trend ของการทำสีผมหรือเปล่าคะพี่แจ๊คคะ
ใช่แล้วค่ะขอบอกเลยนะคะพี่แจ็คว่านะคะอยากจะให้น้องๆได้มาลองใช้บริการมาเปลี่ยนสีผมกันดูนะคะ
ที่นี่เลยค่ะที่ Phoenix Hair Studio สยามสแควร์ค่ะ
ถูกต้องค่ะดูซิบรรยากาศเห็นไหมคนเต็มไปหมดเลยนะแน่นทุกที่ ไม่มี stand-in นะจ๊ะเต็มหมดเลย
นี่ไม่ได้จ้างมานะ
อ๋อถูก ดูสิ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พี่แจ็คไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกดไลค์กดไลค์ได้ไหมคะกดไลค์กดไลค์
กดไลค์กดไลค์